สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมยในวิชาภาษาไทยเช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูเหมยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปผันวรรณยุกต์ได้นั้น เราจะต้องมารู้กันก่อนว่าพยัญชนะในภาษาไทยทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆลืมแล้วหรือยัง พยัญชนะไทยนะคะมีทั้งหมด 44 ตัว เราแบ่งออกเป็น 3 หมู่ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์นั่นเองนะคะ เราแบ่งออกเป็นอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ ส่วนอักษรต่ำนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพยัญชนะของอักษรกลางว่ามีทั้งหมดกี่ตัว อักษรกลางนะคะ มีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ตัวกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เด็กๆจะท่องจำง่ายๆว่า ไก่จิก เด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ่ง ต่อไปนะคะ เรามาดูอักษรสูง อักษรสูงนั้นมีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว เวลาท่องจำนะคะ เราท่องจำง่ายๆว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน พยัญชนะอักษรสูงนะคะ ได้แก่ตัว ผอผึ้ง ฝอฝา ฐอฐาน ถอถุง ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ และฉอชิง ต่อไปเรามาดูอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำแบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว เรามาดูอักษรต่ำคู่กันก่อนนะคะ มีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัว เราท่องจำง่ายๆว่า พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ พยัญชนะในอักษรต่ำได้แก่ตัว พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอนางมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง ซอโซ่ ชอช้าง ฌอกระเชอ และฮอนกฮูก ต่อไปเรามาดูพยัญชนะในอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด 10 ตัว เวลาท่องจำนะคะ เราท่องจำง่ายๆว่า งูใหญ่นอนยาวณริมวัดโมลีโลก พยัญชนะในอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ได้แก่ตัวงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะคะ ครูเหมยมีเพลงมาฝากเด็กๆ เช่นเดิม ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเราไปฟังเพลงพร้อมๆ กันเลยค่ะ ไปกันเลย
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี 11 ตัว ขวดของฉัน ห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกัน พยัญชนะ
44 ตัว
สามหมวดรวมกัน พยัญชนะ
44 ตัว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังเพลงไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พยัญชนะในภาษาไทยทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ 44 ตัว อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 9 ตัวนะคะ มีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง เด็กๆ พอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ ได้แก่ตัวกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป ได้แก่รูปเอก คือไม้เอก รูปโท คือไม้โท รูปตรี คือไม้ตรี และรูปจัตวา คือไม้จัตวาค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูเสียงวรรณยุกต์ เมื่อกี้เป็นรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปเป็นเสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกจะเป็นรูปเอกหรือไม้เอก เสียงโทจะเป็นรูปโทหรือไม้โท เสียงตรีจะเป็นรูปตรีหรือไม้ตรี เสียงจัตวาจะเป็นรูปจัตวาหรือไม้จัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรกลางสามารถผันได้ทั้งหมด 5 เสียงเลย ได้ตั้งแต่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เด็กๆอย่าลืมนะคะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอกคือรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทคือรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีคือรูปวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวาคือรูปวรรณยุกต์จัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาลองฝึกผันวรรณยุกต์คำที่อยู่ในอักษรกลางนะคะ คำนี้คำว่า กา เสียงสามัญคือ กา กออา กา เสียงเอก กาไม้เอก กา กาไม้โท กา กาไม้ตี กา กาไม้จัตวา กา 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 ก้า กา กา ต่อไปเด็กๆฝึกผันวรรณยุกต์ตามคุณครูเลยนะคะ คำนี้คำว่า ไก่ เสียงสามัญคือคำว่า ไก่ กอไอ ไก่ ไก่เอก ไก่ ไก่โท ไก่ ไก่ตี ไก่ ไก่ไม้จัตวา ไก่ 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 ต่อไปคำนี้คำว่า ตู้ เสียงสามัญคือคำว่า ตู ตออู ตู ตูเอก ตู่ ตูโท ตู้ ตูตี ตู ตูจัตวา ตู ตู ตู่ ตู้ ตู ตู ต่อไปคำว่า ตา ตออา ตา ตาเอก ตา ตาโท ต้า ตาตี ตา ตาจัตวา ตา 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 ต้า ตา ตา ต่อไปคำว่า เต่า เสียงสามัญคือคำว่า เตา ตอเอา เตา เตาเอก เต่า เตาโท เต้า เตาตี เตา เตาจัตวา เต๋า เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า คำนี้คำว่า จ๋อ เสียงสามัญคือ จอ จออ จอ จอเอก จอ จอโท จ้อ จอตี จอ จอจัตวา จ๋อ จอ จ่อ จ้อ จ๊อ จ๋อ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนโดยการตอบคำถาม ครูเหมยมีรูปมาให้ มีคำมาให้เด็กๆเลือกไปเติมให้ถูกต้อง คำแรกคำว่า เด็กๆอ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ ตู ตู่ ตู้ ตู ตู มีอะไรอยู่ใน เอาคำว่าอะไรมาเติมดีคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ครูเหมยจับเวลาเลยนะคะ หมดเวลานะคะ เฉลยไปพร้อมกันเลย ข้อนี้มีอะไรอยู่ใน ตู้ เย้ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูข้อต่อไป ข้อนี้นะคะมีรูปนาฬิกา มีคำว่า เก เก๋ เก้ เก๊ เก๋ มีข้อความมาให้เราว่า นาฬิกา เด็กๆคิดว่าเราจะเอาคำว่าอะไรมาเติมดีคะ ครูเหมยจะให้เวลาเด็กๆนะคะ เริ่มจับเวลาเลยนะคะ เริ่ม หมดเวลานะคะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ นาฬิกา เก๋กอเอเกเกไม้ตรีเก๋นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้มีรูปอาตีแล้วก็มีรูปซาลาเปา มีคำมาให้คำว่า ตี ตี ตี้ ตี ตี ข้อความนี้นะคะ อาจุดจุดจุดทำซาลาเปา เราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ ตี ตี ตี้ ตี ตี ครูเหมยจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ เริ่ม หมดเวลาแล้วนะคะ ข้อนี้ อา ตีทำซาลาเปา เย้ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ สำหรับเรื่องบทเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ และฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกอ่านสะกดคำ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ฝึกผันวรรณยุกต์บ่อยๆ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครูเหมยต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ